สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สมรักษ์เผยหักห้ามใจหลังรู้เด็กอายุ สิบเจ็ด นอนคลุมโปงเลย สาวเล่าวิธีเข้าผับ กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจ หลังเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี แจ้งความดำเนินคดีกับสมรักษ์ คำสิงห์ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทย ที่สภ.เมืองขอนแก่น โดยอ้างว่าถูกอดีตนักมวยชื่อดัง พาเข้าโรงแรมกระทำอนาจารหลังรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นต่อมาสมรักษ์ คำสิงห์ให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าช่วงที่ดื่มกินในสถานบันเทิง น้องเข้ามากินที่โต๊ะด้วย และตีสนิทกอดแขนเกาะแขน ตนถามอายุเขาบอกว่าอายุ สิบเจ็ด ปี ตนไม่เชื่อเพราะถ้าเข้ามาข้างในนี้ได้ ต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จึงไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าพูดเล่น ถามว่า สิบเจ็ด เข้าได้เหรอ น้องบอกว่าหนูมีวิธี แต่ตนไม่ได้สนใจกระทั่งเที่ยวเสร็จ พากันตามไปเที่ยวโรงแรม โดยไม่ได้ฉุดกระชากขึ้นรถขึ้นห้องก็นัวเนีย เรื่องพากันตามปกติ แต่พอถามอายุอีกครั้งยังยืนยันว่า สิบเจ็ด ปี จึงตั้งสติได้บอกน้องว่า สิบเจ็ด ปีเอาไม่ได้นอนเลย ก่อนน้องบอกตนว่างั้นจะโทรบอกเพื่อนมารับ และตนเองก็นอนคลุมโปงเลย กระทั่งทราบว่าถูกแจ้งความดังกล่าว สมรักษ์เผยอีกว่าเรื่องเด็ก สิบเจ็ด เข้าสถานบันเทิงนั้น ทราบว่าช่วงขั้นตอนการตรวจบัตรนั้น เด็กเอาภาพถ่ายบัตรให้กาดดู แล้วบอกว่าลืมบัตรอีกทั้งบุคลิกรูปร่างตัวใหญ่จึงเข้ามาได้ ส่วนตัวเชื่อว่าเราทำความดีเราบริสุทธิ์ใจ เราไม่ต้องกลัวอะไร บางครั้งเบื่อท้อไม่อยากอยู่เมืองไทย แต่ก็คิดว่าเราทำดีต้องได้ดีแหละ มีหลายคนให้กำลังใจเข้ามา ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่อยากพูดอะไรเยอะ ขอปล่อยเป็นเรื่องของทางทนายความเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ